ปวดมาไหมวันนี้หนู อย่างแน่นเลยอ่ะ อย่างแน่นเลยค่ะ ทั้งเล็บ ทั้งเล็บ ทั้ง หนังเลย โอ้ยอย่างยาว จ้า ทีเดียว อึดหนึ่ง จบ ครั้งเดียวจบ โอ้ย อย่างยาว โล่งแล้วเนาะ อย่างยาวเลย ข้างนี้ปวดไหม อย่างแน่นเลยอะเนาะ นิดนึงจ้ะ นิดนึงเด้อ <laughs> ลุ้น ลุ้น แน่นมาก
โอ้นั่นกระเรียงฝาไม่ได้ผูกกันเลย ลงไปแล้ว เอาเอาเส้นสั้น แกผูกสีฟ้าติดกับเสาไว้ ผูกผูกสีฟ้าติดกับเสาเหล็กไว้นะเออนั่นแหละกระตุก
ลุ้น ลุ้น <laughs> โอ้ย อย่างแน่น อย่างแน่น ลงแล้วเนาะ
ป๋าป๋าเข้าไปในห้องน้ำหรือไม่ดูหลังบ้าน เอาเอาเบาะนั่งมาให้หน่อย
ตัวติโบเลยเนาะ
เบาะนั่งมาให้หน่อย
ตัวหนังนิดนึงจ้า ยังไม่หมดอีกดูดิ อือหือ ดู ดู อย่างยาว อย่างยาวค่ะ <laughs> ดูดิ ดูดิ อย่างยาว อือหือ นี่แหละที่ทำให้หนูปวด โอเคแล้วเนาะ เบาแล้วเนาะ โอเคจ้า